สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กนะคะนี่มาเกล้าผมนะคะน้องเฟมมาเกล้าผมไปงานนะคะชั้น 7อยู่ชั้นบนนะคะที่ SiamSquareOne ชั้น 7น้องมาเกล้าผมมาดูธีมงานของน้องก่อนเข้าไปดูในกระจกเลย มาดู นี่ชุดสีแดง สีแดงนะคะ นางสวย เป็นสาวสองที่น่ารักมากนะคะ เมื่อก่อนจะหล่ออย่างนี้หรือเปล่าเนาะอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวน้องรีบนะคะพี่เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ากับอาหมอยเล็กนะคะ เป็นยังไงลุกขึ้นยืนเลยค่ะหนูเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นโปลิโอ โอ้ยเรา มันยาวมากเลยนะคะลูกอ่ะเดินไปอ่ะเดี๋ยวพาไปดูอ่ะเดินไป โอ้โห คุณน้องขาอันนี้ทำความสะอาดร้านได้เลิศมากเลยโอ้ยตายแล้วโอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ มาดูนะคะชุดน้องเลิศมากค่ะ พนักงานเราสองคนไปช่วยหน่อยค่ะ ไปช่วยจับให้น้องหน่อยนะคะ โอเค สวยป่ะ เจอกันนะคะ ฝากด้วยนะคะฝากน้องเลยนะน้องเฟรมนะคะเจอกันค่ะ